สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดก้อยกันครับพี่น้อง ก้อยกินแลงพี่น้อง ก้อยกินแลงครับ ใจเย็นเด้ ข้าวคั่วพี่น้อง ปึ๊บ ชูรส <laughs> ผงนัวผงแนวแซ่บ ปึ๊บใส่หลายแซ่บหลาย หมักเพียไปแล้ว น้ำปลา จึ๊กจึ๊ก นี่ ใส่เลือดจักหน่อยครับ ใส่เลือดมันจะได้รสชาติแดงๆ พริกบ่ทันใส่ จะได้แบ่งผู้ บ่กินเผ็ด สีสันแดงอยู่พี่น้อง อันนี้ พริกบ่ทันใส่อยู่น้อง จะได้แบ่งผู้ผู้บ่กินเผ็ดเนาะ แบ่งไว้ให้ผู้บ่กินเผ็ด <laughs> ให้มันใส่พริก แต่ว่ารสชาติก็ นี่ใส่พริกบาดนี้พี่น้อง โอ้ สีสันพี่น้องแดงนี่คือโอ้แซ่บมาก หอมเต้หอมมัน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้ พริกเผ็ดพี่น้อง เติมน้อยกัน มันเผ็ดน้อยพี่น้อง เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆ ไปกินแซ่บๆกินแรกน้ำกันพี่น้องบาด เรียบร้อยนะครับ ครับนี่ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะ ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ